้าซาินวันนี้มาทำบุญขึ้นบ้านใหม่มาซากินน้อยแก้วองค์นะจีและก็ลืงตันและก็พี่แองลังซากินอส่หมดแ้วเนี่ยอมากเลยแท้กินเนี่ย ทำซาจินอยู่ทำซาจินแย่มครันตอนนี้มาควนแล้วเกินแมงมันแมงมันมาควนแล้วเกิอันนี้ลุงันมาขึ้นบ้านใหม่ดูบ้านใหม่ลุงตันสวยสบ้านใหม่ไม่านอกนู่นเห็นใาเดวมายมาแล้วอะไรอะยางแกหญ่ไปเราก็ไม่รู้ว่ามันแตก

ចាំបាយគេទៅបិទណាបិទយ៉ាងไงចាំបាយគេទៅអើក៏គឺលើ